ครับ มีประเด็นน่าสนใจเดี๋ยวเครียดดูข่าว ท่านผู้ชม
ค่ะ
วันก่อนจะเพิ่งนำเสนอไปเลยอ่ะภรรยาเป็นห่วงสามี
อืม
ดื่มเหล้าจนไม่รู้ประสีประสาถึงเวลาจะแวะซื้ออีกแล้วมอเตอร์ไซค์ล้มประคองตัวเองยังไม่ได้เลยจะไปประคองมอเตอร์ไซค์ภรรยาเข้าไปประคองเข้าไปประเคนจำได้ใช่ไหมคลิปนี้
อา ค่ะ จำได้ค่ะ
เป็นการรณรงค์เรื่องลดละเลิกสุรา สุราเป็นเหตุให้บาดเจ็บได้ ท่านผู้ชม อันนี้เราขออนุญาตแล้วเพราะสามีออกมายอมรับ ปากยังเจอภรรยานี่เท้าเจ็บเลยนะ แต่นี่มันเกิดขึ้นอีกรายหนึ่งท่านผู้ชม สามีบอกเลยเธอเอาไปโพสต์เลย กลับมาบ้านมานั่งข้างนอกเนี่ยบอกให้ไปละเอาเหล้ามาอีก ภรรยามันจะเอาอีกใช่ไหม มาเลย ลาดมันอย่างนี้เลยน้องไว้
ค่ะคือเมาแล้วหลับอยู่บนเก้าอี้อะค่ะภรรยาก็เลยไปเอาเหล้ามาเทใส่ศีรษะสามีเลย ข้อความประกอบคลิปก็คือชอบดื่มดีนักอาบไปด้วยเลยละกันคือจริงๆบอกยี่ห้อนะคะ
อันนี้เราขออนุญาตแล้ว
บอก
ภรรยากับสามีคู่นี้สามีชื่อเฮียแจ็ค
อายุ38
ภรรยาชื่อคุณเจสุดารัตน์อายุ37ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ปรากฏได้ยังไงคือดื่มเหล้ามาบ้านเพื่อนกลับมาถึงนั่งเก้าอี้มุมห้อง
ภรรยาเนี่ย
บอกไปเอาเหล้ามาเอง ภรรยาบอกหน้าซีดแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ห้ามปรามแต่ยังรั้นไปเอามา พอออกมาปุ๊บมาถือมาให้ดีๆหลับคาเก้าอี้เนี่ย ก็เลยลาดซะเลย คนดูเนี่ย2 ล้าน 3 ล้านวิวเฮียแจ็คบอก คบกันมา25 ปีไม่ทะเลาะกันเลย ผมเนี่ยดื่มวันเว้นวันต่อไปต้องเว้นอีกมากกว่านี้ เห็นวงจรปิดภรรยา อย่างที่บอกเนี่ยน้องไบร์ท
บอกก็ขำๆนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไม่คิดว่าคนจะแชร์เยอะขนาดนี้ไม่ได้โกรธกับภรรยายังรักกันดีเหมือนเดิมคือตอนที่โดนราดใส่หน้าเนี่ยเฮียแจ็คบอกมันแสบหน้าแสบตาไปหมดแล้วแรงก็ไม่มี
นี่
<laughs> แรงจะยืนยังไม่มีเฮียแจ็คบอกเมา
จะไปทำอะไรเขาได้แล้วนั่นนะ
ค่ะ
ไปทานเหล้าที่บ้านเพื่อนมากลับมาปุ๊บแล้วก็บอกให้แฟนไปเอาเหล้าในห้องมาพี่จะกินต่อตอนนี้เขาเห็นพี่หน้าซีดแล้วพูดก็ไม่ฟังอ่ะพี่ร้านไงแล้วพี่ก็นึกว่าจะเอามาให้พี่ทาน ที่ไหนได้เอามาราดพี่ยังไม่รู้สึกตัวเลย โอ้แสบหน้าแสบตาไปหมดเลยไม่โกรธครับพอดีเช้าพี่ขอดูว่าตัวเองสภาพเป็นยังไงเขาก็เปิดให้ดู แต่พี่ก็โอเคลงเหอะเธอขำๆลงแบบขำๆแล้วไม่ได้คิดอะไรกันอยู่แล้วครับ
นี่สสสต้องไปแล้วนะ นี่ท่านผู้ชม สุราเป็นเหตุ ให้รักกันมากขึ้นเพราะเห็นขณะนี้ยังไม่โกรธนะ
<laughs> ค่ะ
สุราเป็นเหตุให้เปียกได้ ช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้